ฮัลโหลสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมเองครับ AitJi Gamer ถึงจะเปลี่ยนชื่อไปนานแล้วก็ตาม แต่ว่าวันนี้นะเราจะมาแจก AFK โอเคผมไม่สร้างขอโทษ อันนี้เราจะมาแจก command ตรวจจับการ AFK นะครับผม ก็เราก็สร้างมาก่อนเนาะเดี๋ยว game mode ก็ได้ดูง่าย นะฮะเวลาใครโหลดมานะครับก็จะใช้ structure โหลดมาจะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวโหลดให้ดู AFK สัก01ชึบโหลดมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคนะฮะ วิธีการดูนะฮะว่าใคร AFK อยู่ให้ใช้ scoreboard objective display sidebar AFK นะฮะ สามารถปรับแต่งเองได้เนาะในนี้นะ เช่นสมมุติว่าผมอยากให้มันเป็น แบบนี้นะ แบบ AFK player อะไรเงี้ย ยาวไปไหม แล้วก็ก่อนอันนี้ก็ remove ด้วยนะ remove AFK ออกไปปุ๊บเรากดดู ได้ไหมเอ่ยคิดว่าได้ไหม โอเค ได้ละ display sidebar sidebar AFK เนาะเราก็ได้มาแล้วนะ ซึ่งให้กดตรงนี้นะฮะ เพื่อที่จะ AFK ของโต๊ะนี้นะ ถ้าอยากให้มัน AFK ตรวจทุกคนไปเลยก็ แนะนำให้ลองแบบนี้นะ tag at a at AFK อะไรแบบนี้ไปเลยนะ ตั้งเป็น command objective ไปเลยก็ได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้มาแล้วนะฮะ AFK player เนาะประมาณนี้ ซึ่งมันจะตรวจแบบนี้นะครับผม คือมันจะใช้ obsidian ข้างล่างนะครับผม obsidian ข้างล่างคือมันจะ set block obsidian ข้างล่างผู้เล่นเห็นไหม พอถ้าผู้เล่นไม่ขยับมันก็อยู่ประมาณนี้นะ แต่ข้อเสียของมันก็คือ ถ้าเราแบบเดินขยับประมาณ1บล็อกแบบนี้นะ มันจะไม่นับนะ มันจะไม่นับเราขยับนะ ต้องขยับไป1บล็อกประมาณนี้ มันจะหายให้เนาะประมาณนี้ โอเค ซึ่งนั่นก็มีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้ามันเป็นแบบว่ามันไม่ใช่ bedrock ข้างล่างมันไม่ใช่ bedrock อ่ะ มันก็จะไม่สามารถตรวจได้เนาะ มันก็จะค้างเลขไว้ สมมติว่าผมอยู่ที่ เลข5ไอ้เลข4อะไรอย่างงี้อ่ะ หรือก็จะ5เลข4มันก็จะค้างไว้อยู่อย่างงี้นะจนกว่าผมจะเดินออกไปเนาะ โอเคนะผม สามารถเอามาทำกับวงจรง่ายๆด้วยนะครับผม ไปนะ ผมปิดอันนี้ก่อน สามารถเอามาทำกับวงจรง่ายๆได้แบบนี้นะผม ก็คือ ให้ตรวจสอบว่า AFK คนไหนมี AFK AFK คือ scoreboard ที่เราเพิ่งสร้างมาเมื่อกี้นะครับผม AFK มากกว่า 10 คือAFK นานกว่า 10 วินะฮะ ให้ทำการ TP ไปที่0 -60 ก็คือผมจะให้วาร์ปมาตรงนี้นะฮะ คือตรงนี้นะฮะ0 -60 และหลังจากนั้นนะผม เราก็ทำการให้ ให้ทำแบบว่า tell รอนะให้มัน tell รอบอกกับผู้เล่นทุกคนในเซิร์ฟนะคือแอดเอนทุกคนในเซิร์ฟเนาะ ว่าผู้เล่นคนที่มีสกอร์ AFK มากกว่า 10 เนี่ย ได้รับคาจอไปแล้วนะแล้วก็อิโมจิ เท่เลย นะผมก็จะขึ้นมานะผม แล้วก็ execute อีกรอบหนึ่งนะคือ AFK มากกว่า 10 นะให้รันคำสั่ง play sound random break นะผมคือให้มันได้ยินเสียงปิ๊งอะไรเงี้ย เหมือนทุบกระจกอะ่ะพอจินตนาการภาพออกไหม แล้วก็อันนี้เป็นการลบแท็กคนที่มี AFK มากกว่า 10 ขึ้นไปนะผมก็คือลบ AFK ออกนะซึ่งถ้าวางอย่างนี้ก็ ตรวจจับใหม่นะ ลองดู ผมจะยืน AFK นะ อือฮึ ชึบมันก็จะขึ้นมาบอกนะครับว่าได้รับคาจอไปแล้วเนาะ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย